ออกว่าเป็นนั่นโอ้ยนี่โอ้ยตอนหน้าต่อตาเลยพี่น้องเอานี่เอานี่เอาติดแหแล้วครับ เอาอยู่ครับพี่น้องปลาบึกครับปลาบึกครับเอานี่ อยู่บ่ครับอยู่บ่อยู่บ่เอา อยู่บ่อยู่บ่ กะสิบึก เอาอยู่บ่เอา อุ้ยนี่กระโหอยู่นี่พี่น้องกระโหอยู่นี่ นี่ครับกระโห เอานี่ขึ้นเอา ระวังหลุดระวังหลุด <laughs> เอานี่พี่น้องกระโหอยู่นี่ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่สารคามครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอาครับพี่น้อง มื้อนี้เราก็อยู่กันที่สอกุ้งเผานะครับอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับพี่น้องมื้อนี้มาเยี่ยมมาเยียน สกลนครสว่างแดนดินครับพี่น้อง บัตรราคา
900
900 บาทครับพี่น้องบัตรราคา900 บาทเอา40แพ้ครับผม นี่ครับ FC ผู้จัดครับผมสวัสดีครับ
นุทิเลอร์สว่างแดนดิน
<laughs> นี่ครับโปรโมเตอร์ครับผมผู้จัดไฟนี่ เบิ่งจากปลาเราพี่น้องโอ้ถือว่า ปลานี่หนาเกินราคาแน่นอนพี่น้อง พุ่นครับ เบิ่งปลาบ่อนพี่น้อง รับรองว่าบ่ผิดหวังครับ เบิ่งจากสายตาแล้วพี่น้อง นี่ครับ เส้นจนนี่ขาของไงก็อยู่ข้างหน้านี่พี่น้อง
เจนี่เจนี่เจนี่
<laughs>
เจนี่ เบิ่งกล้องได้ดิ
นี่ละสวัสดีครับผมนี่ นักล่าขาของไงครับแชมป์โซนอุดรครับพี่น้อง <laughs> เอา รอเวลาอีกแป๊บเดียวพี่น้อง ก็ถือว่าพอดีครับพี่น้องบ่แน่นบ่ห่างเกินไปครับ บัตรราคากับบ่แรงพี่น้อง นี่เบิ่งปลาขึ้นพี่น้องอยู่ข้างเส้นนี่ไหมโอ้พี่น้องนี่ โอ้ย มื้อนี้ได้ เห็นภาพมันๆแท้แน่นอนครับพี่น้อง เอาละพี่น้องอุ้ย พร้อมแล้วครับ เอาหนึ่งสองสามไปพี่น้อง เอาเลยครับโอ้นี่ครับเอา นี่พี่น้องมาเบิ่งแหแรกครับผม เบิ่งแหแรกพี่น้อง มีของไงแน่นอนครับพี่น้อง นี่ครับสำหรับ FC เซียนจันนี่ครับผม เอาครับ ไผก้อนเอาไผก้อน น้ำก็ถือว่าบ่เลิกปานใดอู้นี่พี่น้อง อุ้ยนี่ อยู่วะพี่น้องเหรอ โอ้ปลาบึกพี่น้องปลาบึก นี่จอนนี่ก็มาแล้วครับ โอ้สวายครับพี่น้อง อู้ยเบิ่งแหนี่พี่น้อง นี่ บึก โอ้บึกรุ่น10เอ้ยบึกรุ่น4-5 โลพี่น้อง โอ้คุณพี่น้อง คุณละ เอาเบิ่งแหได้อีกพี่น้องโอ้ยนี่ปลาขึ้นอีกแล้วครับ เอาแม่เอาแม่นี่
โอ้มาขึ้นใส่
โอ้ย เหลือแต่ก้างครับพี่น้อง <laughs> ถ้าบ้อนแบบนี้เหลือแต่ก้างครับ
15 โลว่าถึง20 โลว่าตัวนี้ ถึงแล้วถึงได้จะนี่
บอนใส่ปานนี้เด้ เอาพี่น้อง
นี่ไปใช้ดอกปลาน่ะ
<laughs>
วันไหมวันไหม
แตกปานนี้เหลือแต่ก้าง
<laughs> เราหมื่นแท้กว่าน่ะ
นี่ครับ
เนี่ยถึงบ่เหลือบ่เหลือ
เอานี่เอา นี่
ถึงแล้วเออ ของแท้แล้วนี่ของแท้ วันจะเล่าครับเนาะ
อยู่วะพี่น้องเหรอ ปกติก็บ่เหลือแล้วครับ บึกรุ่น10 โลพี่น้อง หูยนี่พี่น้อง
บักนั่นแหละเจ้าวานประท่านเมื่อกี้เนี่ย
โอ้เป็นบอน
นี่
อยู่นี่พี่น้องบ่มีคนบ้านครับ
จะได้ไหมครับ ช่องไหนนี่ช่องไหน ช่องของ โอ้ จะนี่แฮแล้วแตกแล้วถ้าถือสองตัวเลย
เอา เดี๋ยวทางใดอีกพี่น้อง
เจ้าคือเอาปลานิ่นน่ะมัน ฮะ เขาเอาปลาบึกไงไหม
โอ้ยพุ่นพี่น้องปลาบอนไหม ถือว่าคุ้มพี่น้องเพราะว่าบัตรราคา900 <laughs> บัตรราคา900ครับพี่น้องปลาบึกตัวเดียวก็คุ้มแล้วครับ นี่ครับถือว่าจัดบ่ได้มาตรฐานครับผมราคาบ่แรงครับแล้วก็ปลาก็ถือว่า โอ้ก็ถือว่ามันอยู่เด้พี่น้อง ถือว่าสนุกสนานอยู่ครับ พูดล่ะ คนบ้านอยู่ปลากับบอนเลยพี่น้อง นี่ ถือว่าน้ำบ่เลิกพี่น้องก็สิเอาง่ายอยู่ครับ ออกว่าเป็นนั่นโอ้ยนี่โอ้ยต่อหน้าต่อตาเลยพี่น้องเอานี่เอานี่เอาติดแหแล้วครับ เอาอยู่ครับพี่น้องปลาบึกครับปลาบึกครับเอานี่ อยู่บ่ครับอยู่บ่อยู่บ่เอา อยู่บ่อยู่บ่ ก็สิบึกใส่10 กิโลพี่น้อง อยู่บ่ครับเอา โอ้คือเป็นทั้งสั้นเนาะเหมือนเนาะ เอาอยู่ครับพี่น้องอยู่ครับ อยู่ครับผม อ๋อนี่ขึ้นแล้วพี่น้อง ก็บึกใส่10 โลนี่ครับ10 กิโล โอ้ยนี่แม่เจ้านี่ ข้างหลังไหม <laughs> ปลาเฟียฟังหน่อยพี่น้อง กล้องอย่างมืดจังหน่อยครับ อากาศมันครึ้ม นี่เพิ่งแหนี่พี่น้องปลาบึกบ่ครับเอา ขึ้นมาเอา สวายพี่น้องสวาย แลนเราพี่น้องโอ้ <laughs> เอา เอาเอาเอาเข้ากระชังแล้ว เอาพาแห่พาแพ้แลนเราพี่น้อง พาแพ้แลนแล้วครับ บึกบ่พี่น้องบึกบ่เอา โอ้บึกพี่น้องบึกบึก บึกครับนี่ เรียบร้อยครับ ใส่20พี่น้องใส่20นี่ครับ เซียนไม้ครับผม เซียนไม้พี่บุญรักครับติดปลาบึกแล้วพี่น้องนี่ละก็ใส่รุ่น20 โลพี่น้อง เหนียวหวานแล้วพี่น้องมันบ่ทันได้เมื่อยครับปลาครับ เอา ย่อขึ้นเลยพี่น้องเรียบร้อยครับผม <laughs>
คนเคยหมานเนาะ
นี่ครับพี่น้อง ได้รุ่นนี้ตัวเดียวก็ขึ้นทุนแล้วพี่น้อง เพราะว่าถือว่าบัตรกับบ่แรงครับพี่น้อง900เอาพอดีเลยพี่น้องเมื่อกี้ถ่ายบ่ทันครับ นี่ไหม
ไม่ใหญ่ได้9 โล
หว่านแหปุ๊บบอนปั๊บเลยแบบพี่น้อง เอา เขามาลุ้นกันครับว่าสิเป็นสวายหรือว่าเป็นปลาบึกครับผม แต่ว่ากับบอนใหญ่อยู่ครับ โอ้ยนี่ไหมไอ้ บอนบอกงี้ <laughs> บอกเราว่าเราบ่ว่าเรื่องเดียวปลามันขึ้นหัวพี่น้อง เนี่ยปลามันขึ้นหัว
นั่นดิ เอ้ยว่ามันป่าไงมันเป็นป่านิ่น มีอยู่ด้วยล่ะเออก็จะเอาขึ้นหลายตัวแล้ว
เอาพี่น้องมาลุ้นแหฟังครับพี่น้อง
มีสองตัวนี่เด้อเบิ่ง
<laughs> มีอีกบ่พี่น้องโอ้นี่ดีโอ้ นี่ครับ
โอ้หลายตัวอยู่
นี่ซุ้มเนี่ยมันขึ้นหัว ปลานิล2 4 6 8 10โอ้ย ใครอยู่พี่น้อง
ไปปัสสาวะหน่อยตัวนึง
สบายหน่อยอีกตัวหนึ่งครับ
ได้แล้ว200
<laughs> คันเป็นบ้านถึงแต่เทียแรกที่
พอกันนะผม
ทอกันนะ
แขนนั่นผมเอาไปไงผมสิซื้อไม่พันดอก แขนมันอยู่
เหียที่พี่น้อง <laughs> ใส่ปลาบึกครับ ก็สิรุ่น 14-15 โลวะพี่น้อง นี่ครับ ว่าสั้นกับสิบืนใส่20เนี่ยครับ เหมือนเด้อพี่น้องนี่ เอานี่พี่น้องว่ามันสิเหมือนบ่เหมือนครับ โอ้สวายครับ ว่ามันบึกใหญ่พี่น้อง กะ เจ้าภาพ เจ้าของหนองผู้จัดหนองครับเพิ่นใจสปอร์ตครับพี่น้อง เนื่องจากหมองนี่ก็มีปลาอยู่พี่น้องก็มีปลา ปลาก็เห็นตามที่เห็นแหละครับ แต่ว่าก็บ่ ปานใด เจ้าของหนองเพิ่นก็เลยสปอร์ตครับพี่น้องมีหนองแถมให้อีกครับพี่น้อง อยู่ข้างๆกันนี่แหละครับเพิ่นแถมให้ครับผม ก็ถือว่าบัตรราคา900ได้2หนองครับพี่น้อง ไปเดี๋ยว เขาไปเบิ่งหนองพุ่นครับพี่น้องครับ โอ้นี่พี่น้องเพิ่นใจสปอร์ตแห้งครับพี่น้องเอา ก็ถือว่าแถม เพิ่นอยากได้ให้ได้ปลาทุกคนนะครับพี่น้อง น้องนี่กับผู้หมานกับหมานครับนี่ผู้หมานกับปลาบึกครับ เพิ่นครับพี่น้องเอา อันนี้บ่อที่สองครับพี่น้องบ่อแถมครับพี่น้อง อันนี้ ปลานิลรุ่นเดียวกันล่ะพี่น้อง อ่ะ เป็นบ่อแถมพี่น้องบ่ออาจสิบ่ใหญ่ครับ เป็นบ่อแถม โอ้ พุ่นครับพี่น้อง ทางพุ่นมีปลาอยู่ครับพุ่น พุ่นครับ โอ้ระวังสายไฟเด้อผม สายไฟ แม่นบ่ <laughs> เอานี่พี่น้องบ่อแถมครับ อู้ยนี่ไผแล้วนี่ถือว่าครับ เอานี่อู้ยนี่พี่น้องเอา เหนียว <laughs> เอาอยู่บ่เอา อุ้ยนี่กระโหอยู่นี่พี่น้องกระโหอยู่นี่ นี่ครับกระโห เอานี่ขึ้นเอาระวังหลุดระวังหลุด <laughs> เอานี่พี่น้องกระโหอยู่นี่ครับ โอ้ยมันโดด ฝนตกเมื่อคืนนี่มันกระโดดมาบ่นี่ โอ้มันนั่น กระโหครับพี่น้อง โอ้รุ่น10 โลนี่ครับ
ขึ้นมาเอาขึ้นมา
โอ้ยนี่พี่น้องโอ้ยยังนี่ครับนี่ มันกระโห้แล้วขึ้นแล้วกระโห้
โอ้ยไง
ผมจะมาเนี่ย
มาแล้วค่ะมาแล้ว
อุ้ยบ่เลียวเห็นเลย
มาไทยเนี่ยค่ะไทยเนี่ย
กระโห้นี้ขึ้นแล้วพี่น้องพี่น้องนะครับหลังจากน้องแรก
โอ้ตัวที่สองขึ้นแล้ว
โอ้ยผู้สา
พี่น้องคุณครับ
โอ้ยเอาเป็นปลาตายนั่น
เฮ้ย
ไปยังเนาะครับคุณ
โอ้กระโหตัวที่สามขึ้นแล้ว เอา
ข้าขึ้นมาเร็วๆเดียว
พี่น้องคุณครับ น่าจะแม่นกระโห้แล้วพี่น้องว่าตะบักไงตะบักไง
กระโหขึ้นแพ้พุ่นอีกแล้วพี่น้องตัวที่สองครับ
ครับนี่นะครับกระโห้ตัวนี้นะครับ เอาเขา
แล้วก็ขาดแหพุ่นอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องเมื่อกี้
ครับผม
โอ้
ครับน้องนี่มิกระโห้ครับ
เอาไปเอามาน้องแถมมันก่อนหน่อยแรกพี่น้อง
เอานี่ครับมันใส่เกือบ10 โลอยู่ครับ ขึ้นมาข้างหลังผมมีตัวนึงนะครับเป็นตัวแรก
เอาอีกแล้ว
ไปยัง
อยู่วะครับเอาอยู่วะ โอ้เอาอีกแล้วเอาเมื่อกี้
นี่เดียวป้า
เอา เมื่อกี้ได้กระโหเนี่ยเอานี่พี่น้องนี่
เนี่ยใกล้ๆดีครับพี่น้อง
เอาอีกแล้วครับกระโหตัวที่สองบ่เอา อุ้ยขาดมาสั้นพี่น้อง โอ้ยขาดพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเลย
กระโหเนี่ยขาดครับผม โอ้
ไปนี่แหนี่บ่ครับ ไปไป
กระโหเนี่ยขาดพี่น้องเอา ครับพี่น้อง <laughs> ก็ถือว่า บ่อแถมนี่ มวน ขนาดครับพี่น้องก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อครับผม กับบัตรราคา900ครับได้บ้านสองหนองพี่น้อง ก็ถือว่าบ่ขาดทุนแล้วครับ อยู่ที่ว่าสิได้กำไรหน่อยกำไรหลายครับ เพราะว่าราคาก็บ่ได้แรงปานใด ปลาก็ตามที่เห็นแหละครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ น่าจะบรรยากาศรับชมก็จะประมาณนี้แหละครับผม พี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ รอเบิ่งคลิปลงแหจับปลา มื้อหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้ก็น่าสิ ลาพี่น้องไปก่อนครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับโอ้ปลาสวายพี่น้อง สวายฟัง ก็ บ่อนี่มีกระโห2ตัวพี่น้องตัวที่3นี่สงสัยมันขาดแต่ว่าบ่ทันเห็นอยู่ครับ